นายจุมพจน์ วนศาสตร์ศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นำหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีถวายราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้สด แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงก่อให้เกิดโครงการพระราชดำริฝนหลวงขึ้น เพื่อบรรเทาทุกข์ยากแก่มวลประสบนิกร ให้รอดพ้นจากความแห้งแล้ง ณ ศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์ นับจากวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริที่จะคิดค้น วิจัย และหาวิธีการทำฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกร และประชาชนทั่วไปที่ประสบภัยแล้ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง และได้กำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น หาที่สุดมิได้ และจารึกไว้เป็นวันสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย